ຮ້ານນີ້ Wi-Fi ฟรี 1 ชั่วโมง โอ้ คือดีแท้พี่น้อง อันนี้ก็โซนเคาน์เตอร์พนักงาน CP เนาะ ลองเบิ่ง อ้าว อ้ายเขาเฮ็ดแนวใด <laughs> จั่งซี้บ่ โอ้ บ่เคยเฮ็ดเด้นี่ โอ้ เขากินแนวใดเนี่ยพี่น้องเอ้ยนะ โอ้ นี่ โอ้ บ้านนอกขนาด เดี๋ยวมาซิมเนาะ อกไก่นุ่ม CP โอ้ เบิดเลย โซนนมมื้อนี้ว่างเลยเนาะ <laughs> ว่างเลยบัดนี้ โอ้ สมกับว่าเป็นร้านสะดวกซื้อที่สะดวกสบายที่สุดของประเทศลาวในตอนนี้แล้ว ฮัลโหล สบายดี สบายดี สบายดีทุกคน อยู่กับบ่าวติ่ง ไซสมบูนเนาะ มื้อนี้สิพาไปเบิ่งเซเว่นอีกพี่น้องเอ้ย เซเว่นอีเลฟเว่นเนาะ ไปซื้อเครื่องอยู่เซเว่นเบิ่ง เห็นเขาเจ้าลงยูทูบคือว่าหลายคนแท้ ไปรีวิว เดี๋ยวสิลองไปรีวิวเบิ่งเนาะพี่น้อง ตอนนี้บ่าวติ่งก็อยู่ที่ตลาดเช้าเนาะ แม่นบ่ได้เส้นทางไปทางนี้เนาะ เพราะว่าเฮาสิ เฮาก็บ่ฮู้เส้นทางเด้นี่ ไปตาม GPS เนาะ โอ้ย ฮ้อนแท้เด้ เซเว่น เซเว่น พี่น้องเอ้ย เป็นสาขาแรกทำอิดของประเทศลาวเนาะ บ่าวติ่งก็ครั้งแรกเลยที่ว่าจะไปเซเว่นประเทศลาวพี่น้อง ไป เข้าไปนี่เฮาสิเลี้ยวขวาเด้นี่ เลี้ยวขวาก็เลี้ยวขวาก็เลี้ยวซ้ายเนาะ ตามแผนที่ หิวข้าวหิวน้ำก็ไปเซเว่น เซเว่น โอ้ พี่น้องเอ้ย นครหลวงนี่จั่งแม่นมันใหญ่โตเนาะ ไปซื้อเลยมาดิเซเว่นอีเลเว่นต้องไฟแดงนะจ๊ะ ถึงบ่มีรถก็ต้องหยุดนะจ๊ะ พาไปไปแล้วเนาะ รถอะไรคือฮ้อนเลยปะ เอ๊ะบ่แม่นบ่บิ๊กซี่เนาะ อันนี้เป็นบิ๊กซี่พี่น้อง เขาซื้อน้ำก็ไปเซเว่นเซเว่น ช่วงเขาเปิดใหม่ๆหั่นโอ้คนไปเบิ่งหลายที่พี่น้องเอ้ยคนเขาไปซื้อเครื่องมันก็หลายมา หลายคนก็อาจคือสิเห็นเลยเนาะ บ่ติงมาเวียงครั้งนี้ก็ พลาดบ่ได้พี่น้องต้องได้มาสัมผัสเบิ่งเซเว่นอีเลฟเว่นนี่มันสิคือกันครับอยู่ไทยบ่เนาะอยู่ลาวนี่นะ แต่ว่าก็บ่เคยไปอยู่ดอกประเทศไทยเนาะเดี๋ยวสิไปเบิ่งเซเว่นอยู่ลาวกับประเทศไทยนี่มันคักแนวใดนะความหมายว่าคำว่าบริการดีบ่หรือจังใด สินค้ามีหยังแน่เนาะเราสิเข้าไปเบิ่ง สินค้านี่ถือว่ามาจากไทย โดยตรงเลย แล้วนี่ยังก็ สีหอมบ่ โอ้น้ำมันตกขีดแดงพี่น้องเลย จะได้ละบาดนี้ บ่ได้ไปแวะซื้อน้ำมันกันบ่แนวนี้ โอ้ยไล่รถคันนี้เด้ ไฟไหม้ไฟไหม้ ไฟไหม้พี่น้องไฟไหม้ โอ้ ซื้อเลยพี่น้องซื้อเลยเซเว่นอีเลเว่นเซเว่นอีเลเว่น ตอนนี้ก็โอ้ ตอนนี้เวลา2 โมงได้พี่น้อง2 โมง 00 นาที 14 นาฬิกาเนาะ บ่าย 2พี่น้องเลย บ่าย 2บ่าย 2อันนี้ก็สวนอะไรยังก็ เจ้าอนุบอกยังเกิน ไปใกล้สิฮอดเลยพี่น้องเลย นี่น้อยเดียวก็ฮอดเนาะ บ่ติงเห็นอันนั้นดอกเห็นส่องบ่าวแม่นไส้ดอกเนาะเอาลงเนาะก็เลยว่าป้าอยากมาเบิ่งสัมผัสบรรยากาศเซเว่นอีเลเว่น เป็นจังได๋พี่น้องเอ้ย บัวไปนี่สิพ้อยูทูบเบอร์คือกันบ่เนาะ หลายคนมารีวิว ขนาดใดอยู่นี่นะ บ่ว่ามื้อนี้สิมีคนมารีวิวบ่ มารีวิวก็โอเคแล้วแหละ โอเค บ่ว่าอยู่ภาคใดนี่ ภาคนั้นบ่หรือว่าภาคนี้นี่ ถ้าอยู่ภาคเบื้องเฮานี่ก็สำบายเนาะมันจะบ่ได้โค้งรถ MK โอ้ มี MK อันนี้ก็ไปแล้วได้นี่เส้นทางนี่นะก็ไป สนามบินไปแล้วพี่น้อง โอ้บ่ติงเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นป้ายใกล้ๆแล้วเนาะ ใกล้สิฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นห้างสะดวกซื้อที่ใหญ่ ที่สุดในประเทศลาวเนาะ โอ้โห โอ้นี่เด้พี่น้องนี่แล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเซเว่นอีเลเว่น เซเว่นอีเลเว่นอ๋อคนก็มาลายแท้ คนก็มาลายแท้ มาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้ว อุ้ย เอ้าพี่น้องคนดังได้บางอย่าง ทีเจมกับกูด <laughs> โอ้บ่ได้บ่กล้าถ่ายรูปนำพี่น้อง โอ้ทีเจมกับกูดมาน่ะเซยพี่น้องมาเซเว่นเซย <laughs> นักร้องแรปเปอร์ประเทศลาว แล้วพี่น้องเอ้ยมาฮอดแล้วเนาะ มาฮอดแล้ว มาฮอดจอเทิงแล้ว นี่เนาะพี่น้องพิธีเปิดร้านเซเว่นอีเลเว่นสาขาทำอิฐอย่างเป็นทางการ วันพฤหัส 7 กันยายน 2000โอ้ยรถเฮาจอดอยู่นี่แหละคือสิบ่เป็นหยังดอกเนาะ ไปเดี๋ยวเข้าไปในนั้นได้เลย บริษัท CP ออลาวจำกัด โอ้ยฮ้อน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  ไปเข้าไปด้านในเลย โอ้โหบรรยากาศ โอ้เย็นเป็นเย็น นี่เนาะเซเว่นพี่น้อง เซเว่นอีเลเว่น ทางเบื้องนั้นก็สิเป็นพนักงานเขาเจ้าเนาะ พนักงาน ก็สิเป็นโซนเครื่องดื่มเนาะบัดนี้เป็นนม เซเลบี้เซเลบี้ <laughs> เห็นเด็กน้อยเขาเจ้ามากินเดี๋ยวจะน้อยเฮามาลองซีมเบิ่งเนาะแต่ว่าเฮามาลองเลาะย่างเลาะเบิ่งก่อนพี่น้อง อ๋อ ของกิน ถือว่า ขนมมันเบื่อนี่วางเลยเนาะ วางเลยพี่น้อง จับนี่เลยซะ อันนี้คือเซเว่นสาขาทำบิดของประเทศลาวเนาะ ก็ ใหญ่เติบพี่น้อง ไปติดเกาะตัวนี้ไปยาวไปเลย เดี๋ยวซื้อผ้าอ้อมมาให้บักหลาก่อน 64,000แพมเพิร์สเด็กน้อย 64,000 เนาะ มื้อนี้บ่เห็นเด็กน้อยพี่น้อง ปกติเราเบิ่งรีวิวนี่เห็นเด็กน้อยเต็มเลยเนาะ เด็กน้อยเต็มเลย โอ้เขาเจ้ายังบ่ทันเลิกเรียน
งาดำเลย
อ๋อสาหร่าย
นี่บอกเอาจากอย่างเอาขนมงาดำอย่างเดียว
ไข่ CP 73,000 แต่หนึ่ง 73พี่น้อง ก็ถือว่าเครื่องถูกกว่าเนาะ ถูกกว่าร้านอยู่นอก ก็ลื่นกันบ่หลายพี่น้องแต่ว่าเครื่องอยู่เซเว่นนี่มันสิแบบ เครื่องมันครบเบิดเลยนะและอีกอย่างก็เป็น ร้านที่ว่าเปิดตลอด24ชั่วโมงเนาะ
ตัวนี้บ่เผ็ดบ่ ย่างเผ็ด
นี่ก็จะเป็นโซนเครื่องดื่ม เดี๋ยวพี่น้องเราลองมา เดี๋ยวเรามาลองกินแนวนี้เนาะ เซราบีเซราบี มันจะเป็นอะไร จักจอกเท่าไรเนาะจะเขาขายนะ เซราบี นะ ลองเบิ่ง อ้าวอายเขาเฮ็ดแนวใด เอาตัวนั้นบ่ เคยเนาะจังซี่บ่ โอ้ บ่เคยเฮ็ดเด้นี่ เขาไปจ่ายอยู่เคาน์เตอร์เลยบ่
เนี่ย
เป็น
ไปเลยนี่
ไปพี่น้อง จ่ายอยู่เคาน์เตอร์เลย เซราบี้ เซราปีพี่น้องลองเบิ่งมันสิเป็นอะไร มันคือว่าลงว่ะ เดี๋ยวไปเติมอีกน้อยหนึ่งก่อน มันยามันลดเนาะมันมาเติมอีกก่อน มาเติมอีกก่อน ไหนเนาะ เด้พี่น้องได้แล้วเซเลบี้ ไปเอาไปจ่ายเงินก่อน อันนี้ก็โอ้พนักงานเซเว่น เขานุ่งเสื้อแบบเดียวกันเลยเนาะกับอยู่ไทยอะ เดี๋ยวจ่ายเงินก่อนพี่น้องเลย เอาสิจ่ายวันเพร ว้าคนหลายนะ
เงิน
คนเต็มเลย ตอน18,000เนาะ เซเลบี้พี่น้อง มาที่เฮาแล้วบัดนี้ มาเลย จ่ายวันเพ
รายการเดียวบ่เจ้า
แม่นแหละ
ใส่ถุงบ่
บ่ใส่ก็ได้ แม่นละ ถ้าจ่ายวันเพ
16,500 กีบเจ้า
เท่าไหร่
ไส้กรอกเลยนะเด้อ
16,000วะ
16,500 กีบอ้าย
เออ
มี
ใส่กล่อง
ก็เกียวผัดจะได้เป็นไงเดี๋ยวขออนุญาต
ได้
425
แป๊บนึงเด้อ เกี๊ยวกุ้งหนึ่งเลย กุ้ง บอกเขาจะ
ว่าบิ๊กเคยมาอยู่พี่แหล้วเพราะว่าอยู่โซ
ได้เนาะ
โดยขอบใจโอกาสหน้าเชิญใหม่
ขอบใจ ขอบใจ พี่น้องเลยมาหานั่งหมองนั่งกินก่อน นั่งกินเย็นๆก่อน โอ้ย โอ้พี่น้องเลยสามสิได้ สามสิได้ เป็นชั่วโมงเนาะตา อ๋อ พอกินได้เลยพี่น้องเลยนะ โอ้นี่โอ้ยบันนอกขนาด นี่ เซราปี้เดี๋ยวมาซิมเนาะ โอ้ มันก็เป็นอันนั้นเนาะเป็นเป๊ปซี่เนี่ย เป๊ปซี่ปั่นนะ บรรยากาศคนเต็มเลยพี่น้อง อีต้นพนักงานเนาะเบิดมือเว้นเลย โอ้ยพักผ่อนได้นะ จอก16,000 แซ่บแซ่บพี่น้อง หานี่ Wi-Fi ฟรี1ชั่วโมงโอ้ คือดีแต่พี่น้อง เดี๋ยวนี้มันสิบ่ได้สิได้เอาเสื่อเอาหมอนมานอนอยู่นี่เลยบ่เดี๋ยวนี้ เซเลบี้ กินน้ำยางเลาะไปนำเนาะเลาะส้มไปนำ หัวอาหารหมาอาหารแมว 45,000 กีบเนาะตัวนี้ อันนี้ยังวะ ขนมเนาะบ่เนี่ยขนมนมเนย โซนเครื่องดื่มเนาะเซเลบี้เป๊ปซี่มิรินดาโอวัลตินลาเต้ มะนาว โซนมันคือหอมแต่ว่า อกไก่นุ่ม CP โอ้เบิดเลย อันนี้ก็อกไก่นุ่ม 35,000มื้อนี้จะเป็นอาหารแห้ง อันนี้ก็โซนเคาน์เตอร์พนักงาน CP แล้ว ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตแท้เลยพี่น้อง ขนมเบิดเลย อ๋อโซนนุ่มมื้อนี้ว่างเลยเนาะ <laughs> ว่างเลยเบิ่งนี่ โอ้สมกับว่า เป็นร้านสะดวกซื้อที่สะดวกสบายที่สุดของประเทศลาวในตอนนี้แล้ว โอ้พี่น้องเอ้ยออกมาก่อน อันนี้ก็ฮอดเนาะเซเว่นอีเลฟเว่น สาขาแห่งทวีปของประเทศลาว ฮ้อนแดด รถเต็มเลยรถ จนบ่มีบ่อนจอดเนาะ